อันนี้แบบนวดให้แบบอย่างดีเลย
จริงกล้องไม่ตรง จัดกล้องไปตรงนู้นแกล้งกูนะกูเตะเขาย้อนหน้านะ
ฮะ ไม่แกล้งไม่แกล้ง
เขาจะเล่นปลดใหญ่
ห้ามอย่างขย้อนหน้านะ
ถ้ามึงแกล้งกูกูยันแน่ๆอร่อยมากเลยค่ะ มีหมอนที่แสนจะนุ่มแม้มันจะเหี้ยๆหน่อยแต่ก็ได้แต่พิงได้สบายสบาย ไปเอากันอ่ะ ไอ้เหลไอ้เหล
เอาก่อนข้อแรกนะ
กูก็เลือกนะ วิดีโอวิดีโอ
ไหนกูสวยเปล่า
ถามใคร
ถามพีช
เอาช็อกโกแลตแผ่นเล็ก อันนี้จริง เอาไงเขียนอะไรก่อน
สีที่ล้างเลยอยากลงมา
ไม่อยากมีส่วนร่วม เดี๋ยวฉันหักอีกแล้ว
เอาเดียว แต่แค่แกอยู่กับฉันแค่นี้ก็พอแล้ว จ้าไม่ได้ของแม่แค่ขอบคุณมากเดี๋ยวให้โอกาส
ไม่รู้จะเหตุการณ์ยังไงยังไม่เคยเจอแม่ โอ้มันต้องอร่อยมากจริงๆแน่เลยอ่ะเพราะคนสวยค่ะ
นั่นก็
อย่า เอ๊ะทำไมอ่ะเราคนสวยค่ะ โอ้โห เปียกหมดเปียกหมดเปียกหมด
กอดกอดกอด
เอาพัก
สวัสดีครับเจเออร์ อ่า เหนื่อยไหมครับ ทำซับเนี่ย
เพื่อมวลชน เพื่อมวลชนนะ
ตายเร็ว กอด เร็ว
โอ้ยเอาผมไปให้ได้การตก
ไม่โดน
โอ้ยไม่เกลียด ระวังนะ นี่ก็มีไหนวะ เอาเกลียด มาเดียว แซง หรือคนเดียวจะไปเป็นเที่ยว
เร็วๆนะ
ดูดิหักด้วย หักมา
อะไรวะเนี่ย กินเร็วๆนะ
ไม่ ของเปียกอะไรเฮียนี่แกล้งกู
ไม่ได้เป็นไร
ไอ้นี่นี่คือ ฟันห่าง ฟันห่างและคิ้วแหว่งด้วยค่ะ เย้ สวัสดีครับ เราชื่อพอลล่าเทเลอร์นะคะ แล้วคุณชื่ออะไร ใช่ไม่ได้ถุย แม่ไม่ใช่ no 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 yes พี่ก้า ถ่ายถ่ายถ่ายให้หน่อยพี่ชายกูถ่ายหน่อย ไอ้หล่อมากไปถ่าย
พี่ชายตาล เอาไว้เป็นหลักฐาน
ไปลงก่อนจะถึงบ้านตามแค่นั้นเองส่วนสองคนนี้จะไปด้วยกัน
ไม่เป็นไรเขากลับได้เขาคนเดียวได้
จบ อย่ามาอย่ามาสตรอเบอรี่
กลับได้เขาถึงนี้เองเดียวเอง
ต๊อบอย่ามาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่จริงๆไม่เมาเลยไม่เมาเลย
แต่กูสงสารเพื่อนกูจะได้ลง YouTube ไปเหี้ย จริง
กลับคนเดียวได้จริงๆต้องส่งจริงๆเขาเรียกเราแล้วนะ
กลับได้ เอออยากดูจนเสร็จอะ ตลกอะ
กูดกูด
กูดกูด แหมเป็นงานแล้วเนี่ยเห็นติ่มเนี่ยเป็นงานแล้วเนี่ย
Can I see show you show me
ควิก quickly quickly ไง quickly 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 คิวคิวอยู่นะ
เร็วๆ
Q U I C K
สนุก
Q U I
U I C K
C K
คลิกคลิก
quickly
คลิกไม่ใช่คลิกเลยคลิกเคอร์
ไม่เห็นหรอ
บลาบลาบอกอยากดูบลา
มันต้องถ่ายอยู่ข้างหลัง
มึงก็ดูให้มันดูบลาหน่อยดิ Yes
Yeah
อยู่ต่างประเทศเอาเลยเอาเลยเร็วเร็วยั่วมันหน่อย
เอาตาหนองโชว์บ้างเลย
ยั่วมันหน่อยยั่วมันหน่อยยั่วมันหน่อย
Good Very good Good oh เฮ้ยเดี๋ยวพวกเราสนุกสนานว่ะถ้ากูอยู่เมืองนอกนี่กูคงแบบแรดน่าดู
เอาเร็วส้มส้มนิดนึงไล่เสือไล่เสือ
อ่า
ไล่เสือเร็วส้ม
You sure
ส้มเร็วดึงดึงไหลหน่อยเร็วส้ม
No อ่ะเอาแบบนิดนึงนิดนึงอ่า
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
Oh my god เฮ้ยแม่งเร่งมากมึงดูมึงดูมันเร่ง
โอ้โหเล่น
Yeah bravo bravo very good เฮ้ยกิ้งมึงถ่ายจู่เขาดิมึงมาถ่ายนะเฮ้ยพุงย้วยมากเลยอ่ะ พุงอุบาทอะ ตลกดีนะคะขณะนี้นะคะเรากำลังเล่นเว็บโพสจังฝรั่งมาจากประเทศสเปนแต่ฝรั่งเล่นโพสจังอยากถามมากเลยรู้จักได้ยังไง
ขอดูจูหน่อยอันนึง
ขอ ฉันขอนั่งคุยด้วยได้ไหม
สนุกมากเลยค่ะโพสจัง
ดวง ดา
I love it
ว
yeah
ไม่มีอะไรจะทำขอนั่งคุยกันถึงเช้า
มึงเอาทีละคนไอ้ที่จอนนี่
ก็เหงา
จอนซี่
เพราะใครหนึ่งคนนั้น กลับมาเดินแยกทาง ดาว ฉันมันไม่ดีพอให้รักใช่ไหม หรืออันที่จริงตัวฉันโชคร้ายไม่เคยเจอใคร
โอ้โหน่าเกลียดมากเลยอ่ะคนไทยอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่เดียว อ้วนอ่ะแต่หน้ามันหล่อแต่ว่าทำตัวมันเหี้ย
ที่เขา รักจริงอย่างตัวฉัน หลอกลวงกันทุกที
คนนี้ผู้ชายหน้าเหมือนล็อกอึดเลย
ดาวเธอเองก็อยู่บน
ล็อกล็อกไม่หล่อไม่หล่ออึด
ฟ้า
Open please
หากพอมีเวลาช่วยฉันสักที
Open please ไอ้เหี้ยอุ้มลูกอยู่เนี่ย
ถ้ามองจากบนฟ้า
ตลก
อาจจะเห็น
อันเด็กมากก็อยากอวยเขา
ว่าความรักแท้ยังอยู่
ขอดูอวยเขาบอกว่า
ฉันนั้นเจอแต่คนใจร้าย
เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน
และสุดท้ายก็ต้องเจ็บช้ำทุกที ขอดาวช่วยตามหา
เออ
ช่วยกันมอ หา หาคนใจดี
เออ
อ่า อ่า เฮ้ ปักเปีย
มันกดบอกได้
ดา
ฝรั่งมันเก่ง
เธอเคยได้ยินเรื่องรักแท้
กดมาเลย
บ้างไหม
กูบอกว่า
ฉันเองไม่เคยจะเห็น
แต่ยังไม่ตอบกล้องเลยโอ๊ยไปเลยกาก
หน้า ตา มันเป็นอย่างไร ไม่รู
ควยเล็กๆไปเลย้ปะ
ต้องรออีกนานไหม กว่าจะเจอสักที
แกแก
เอ้ย
ไปแล้วด้วยกัน
ดาวเธอเองก็อยู่บนฟ้า หากพอมีเวลาช่วยฉันสักที ถ้ามองจากบนฟ้า อาจจะเห็นว่าความรักแท้ยังมี
ส้ม
ฉันนั้นเจอแต่คนใจ
เอ้ยถ่ายแล้วโอเคคันตีน
ร้า ย และสุดท้ายก็ต้องเจ็บช้ำทุก
เฮ้ยเฮ้ยเย็นเอาแต่สิเอาเอาคนนี้เอาคนนี้
ที
มาดิว่าคุยดิ
เอาอ่าฮัลโหล
ขอดาวช่วยตาม
เฮ้
โอ้ยเนี่ยคือของจริงเลยเนี่ยหน้าโคตรดัง
หา ช่วยกันมองหา
เฮ้
โยนแบบยุพดีอ่ะ
หาคนใจดี
ใจพับบอส
ดูแบบยุพดีอ่ะไอ้ฝรั่งอ่ะ
มันบอกกูเองเมื่อกี้
กูลองมึง
กูหลอกมึง
อะไรกันนะ ตลกว่ะเฮียสนุกเลย
กูแฮกมาใหม่กูหลอกมึง